สามร้อย บาทในตลาดกลางคืนที่จีนกินอะไรได้บ้าง ตลาดแถวมหาลัยจีนของก็คือราคาดีมากทุกคน หลังจากน้องบ่นอยากกินโยเกิร์ตมาหลายวัน วันนี้น้องหยุดมาก็เลยกด lineman สั่งสารพัดโยเกิร์ตมาเลี้ยงทั้งบ้าน น้องส่งมาอวดยามศักดิ์ศรีคนอยู่จีนแบบเรามาก ก่อนจะปิดเทอมเราก็เลยรีบมาที่ตลาดกลางคืน จะซื้อให้ดูว่างบ สามร้อย บาทในตลาดจะได้กินอะไร
呃，多少钱一个呀？这个？
呃，芋泥和巧克力是三块五一个，十块钱三个，原味是五块钱两个。
来一个芋泥的，这个怎么卖的呀？
这个四块。
来一个奥利奥的，还有这个泡芙怎么卖的呀？
嗯，泡芙他们三个都是按斤称，一个两块钱左右。
要两个ทั้งหมดนี้ สิบเอ็ดจุดแปด เอง ห้าสิบ บาท อันนี้คือของขึ้นชื่อของเมืองเรา เรียกว่าเจิงช่ายนะ都可以选是吧？这边
可以啊，
都可以ห้าสิบ บาท เลือกได้ตั้งแต่ตรงนู้นจนถึงตรงนี้เลยทุกคน อยากกินอะไรตักได้เลยเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เอาเส้นใหญ่มาหน่อย เส้นบะหมี่แบบนี้ก็อร่อย แครอทฝอยนะ เห็ดเข็มทอง อันนี้ห้ามพลาด มันฝรั่งนะ อันนี้ผักอะไรไม่รู้ เอาไปลองหน่อย可以了吧
不可以，那一些。
เขาบอกว่าไม่รับต้องตักให้มันพูน ไฟลุกมาก อาหารขึ้นชื่อของเมือง แต่เรายังไม่เคยกินเลย หอมมาก หอมกลิ่นผัดแล้วก็กลมกล่อมมาก สิบเต็มสิบแวะกินหม่าล่าเสียบไม้ต้มของจีนนะทุกคน นั่งกินที่ร้านแบบนี้เลย เอาฟองเต้าหู้มาหนึ่ง เต้าหู้ปลา ข้างล่างก็คือเหมือนกล่องสุ่มนะ จุ่มอยู่นี่ไม่รู้อะไรบ้าง อันนี้เหมือนอะไรไม่รู้อะลองเอามาหนึ่ง หน้าหนาวนั่งกินข้างตลาดแบบนี้คือที่สุดอะชุบซอสงาฉ่ำๆกรุบๆเด้งๆฟองเต้าหู้แผ่นฉ่ำๆ帮我做一下吧。
四块，下次多吃点啊。
好的，ยี่สิบบาท น้องได้กินโยเกิร์ตเราก็ได้กินนะทุกคน来元气春天酸奶杯ถ้วยนี้ห้าสิบบาทนะทุกคน โยเกิร์ตอะโวคาโด เหมือนโยเกิร์ตรสปกติที่ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
กินมาครึ่งตลาดเพิ่งใช้งบไปแค่ สองร้อย ของในตลาดจีนแต่ละร้านตั้งราคาเหมือนเอาสังคม
多少钱啊
五块钱。
ซาลาเปาน้ำซุปแบบเซี่ยงไฮ้นะสามลูกนี้แค่ยี่สิบห้าบาทเอง ดูซุปข้างใน ซุปฉ่ำมากเขาทำมาแบบบางแบงอะแล้วยังกรอบอยู่เลย งบเหลือเยอะจัดแบบทั้งตัวไปเลย ไม้นี้สิบห้าหยวน ตัวใหญ่มาก อืมปลาเขาอร่อยมาก เหมือนหมึกเทริยากิเวอร์ชันจีน多少钱一个呀？
一个五块钱。
好的แป้งไส้เนื้อยี่สิบห้าบาทนะทุกคนทอดมากรอบๆแบบนี้เลย อืม เนื้อปรุงมาดีมาก เนื้อหนากว่าแป้งอ่ะเขาได้กำไรไหมแก
กว่าจะหมด สามร้อย กินจนอิ่ม ฟินทั้งของคาวของหวานแล้วก็ส่งไปอวดน้อง ดูก็รู้ว่าใครมงลง น้องบอกมึงดูนี่กูกด lineman มา สั่งวัตถุดิบมาทำมะพร้าวอ่อนแบบที่มึงอยากกิน นั่งรอที่บ้านไม่ต้องไปตลาดแป๊บเดียวได้กิน มึงเดินเลยเดี๋ยวกูกินเผื่อเองไม่เป็นไร